ในประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่ง กำลังจะมีการพิจารณากันในช่วงบ่ายในวันนี้ ซึ่งเป็นการแก้ไข รายมาตรา ในวาระที่สองหลังจากที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว ว่า แนวทางของพรรคภูมิใจไทยมีแนวทางในการลงมติหรือมีแนวทางมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข รัฐธรรมนูญในมาตรา แปดสิบสาม และ เก้าสิบเอ็ด อย่างไร นะครับก็ เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้ครับว่าหลักการและจุดยืนของพรรคภูมิใจไทย เหมือนเดิมแล้วก็เป็นมาแบบนี้ตั้งแต่ต้นนะครับเรายืนยันว่า เจตนารมณ์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ โดย ในอันดับแรกเนี่ยเราเสนอให้ มีการตั้งสสร ซึ่งเป็นเรื่องเก่านะครับแล้วก็ ร่างฉบับนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้นั่นคือไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปสู่การตั้งสสรได้ หลังจากนั้น มีการเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้งครั้งนี้เป็นการแก้ไขในรายมาตรา ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเสนอเพียงประเด็นเดียวครับนั่นคือประเด็นเรื่อง เกี่ยวกับปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องรายได้ทั่วหน้า หลักประกันรายได้ทั่วหน้าของพี่น้องประชาชน แต่ว่าอย่างไรก็ดีในวาระที่หนึ่ง ไม่สามารถที่จะ ได้รับเสียงรับรองตามรัฐธรรมนูญทำให้ร่างของเราตกไปมีเพียงร่างเดียวที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่หนึ่งก็คือ ร่างที่กำลังจะมีการพิจารณาในวาระที่สองในวันนี้นั่นก็คือร่างของพรรคประชาธิปัตย์ประเด็นเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งการ เอ่อ เปลี่ยนบัตรเลือกตั้งจากหนึ่งใบเป็นสองใบและแบ่งเขตเลือกตั้งจากสามร้อยห้าสิบ กับหนึ่งร้อยเป็นสี่กับหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสี่ร้อยกับหนึ่งร้อย ประเด็นนี้พวกเราพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่มีการหารือกัน ก็เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนครับว่า เรามีมติร่วมกันของพรรคภูมิใจไทย ว่าจะดำเนินการสองงดครับ งดที่หนึ่งคืองดใช้เสียง และงดที่สองคืองดออกเสียง งดใช้เสียงก็คือวันนี้ในการอภิปรายในวาระที่สอง ในหลายมาตรา สมาชิกพรรคภูมิใจไทยจะไม่ลุกขึ้นใช้เวลาของสภาเพื่อ ร่วมอภิปรายในวาระที่สองนั่นคืองดใช้เสียง และในท้ายที่สุด ในขั้นตอนการลงมติ ในทุกมาตราเรางดออกเสียงในทุกมาตรา เหตุผลที่เรา ดำเนินการงดออกเสียงและงดใช้เสียงเพราะอย่างที่บอกครับ เรา ยืนยันตั้งแต่แรกนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่การแก้ไขควรจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ส่วนการแก้ไขในครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ นักการเมืองและพรรคการเมืองโดยตรงซึ่งพรรคการเมืองและนักการเมืองเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์โดยตรงจากการแก้ไขในมาตราดังกล่าว ซึ่งผมเห็นว่า พวกเราเห็นว่าใน เรื่องนี้เนี่ยเราไม่ใช่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เรา ไม่ใช่บอกว่าแก้ไม่ได้มันสามารถที่จะแก้ได้ครับแต่กติกาแบบนี้ควรที่จะต้องโยนให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจเลือกว่าประชาชนจะ ใช้กติกาการเลือกผู้แทนแบบใด นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าพรรคภูมิใจไทย งดออกเสียงในประเด็นดังกล่าวครับขอบคุณครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ